สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมโฟนตุงชี้เป้าเหมือนเดิมนะครับเอาละครับก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางพักยก 77 ครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ครับจะมีทีมไหนกันบ้างไปดูเลยครับเริ่มที่คู่แรกครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเชียร์ทีมอย่างบาร์เซโลนาไปได้เลยครับทีมจ่าฝูงของศึกลาลิก้าสเปนครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่ทีมอันดับที่ 16 ของตารางครับสำหรับทีมอย่างบาร์เซโลนานะครับผลงานในการลงเล่นเกมลาลิก้าสเปน 15 นัดหลังสุดครับชนะคู่แข่งไปถึง 13 นัดด้วยกันครับฟอร์มกำลังดีโคตรๆเลยครับล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพมานะครับด้วยการเอาชนะทีมอย่างเรอัลมาดริดมาด้วยนะครับกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเกมนี้นะครับจะไม่มีนักเตะอย่างเลวานดอฟสกี้และทางเฟรานตอเรสครับเนื่องจากติดโทษแบนส่วนที่เหลือคนอื่นๆครับลงเล่นกันได้ครบครับนำทัพโดยอุสมันเดมเบเล่ราฟินยาครับอันซูฟาติและก็เฟรงกี้เดยองนะครับจะนำทัพวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเกตาเฟ่ซึ่งถือผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเลยครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลาลีกาสเปนแพ้คู่แข่งไปถึง3นัดสถิติในการออกไปเยือน2เกมหลังสุดในลีกก็แพ้รวดมา2นัดติดต่อกันด้วยครับ Head to Head คู่นี้เจอที่สนามคัมนูครับ19เกมหลังสุดปรากฏว่าบาร์เซโลนาไม่แพ้กับเกตาเฟ่เลยแม้แต่เกมเดียวครับดังนั้นเกมนี้ดูจากฟอร์มการเล่นช่วงหลังแล้วก็ต้องบอกว่าบาร์ซ่าดูดีกว่าเยอะและจะเป็นเกมที่บาร์ซ่าจะชนะมากกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเอแซดอักมาไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างฟอร์ตูน่าซิทาร์ครับทีมอันดับที่13ของตารางเอเรดิวิซีนะครับคู่นี้เตะในเวลา 4:45 น.ครับสำหรับทีมอย่างเอแซดอักมาครับผลงานโดยรวมในการลงเล่นช่วงหลังครับ6เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไป5เสมอ1ไม่แพ้กับใครครับสถิติการลงเล่นในบ้านตัวเองนี่ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ7เกมหลังสุดแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับวันนี้แรงจูงใจของพวกเขาก็คือต้องการ3แต้มในการคั่วลุ้นแชมป์อยู่กับทีมอย่างเฟยนูร์ดครับดูจากแต้มสามารถลุ้นได้ครับแต่เกมนี้ต้องเก็บ3แต้มให้ได้วันนี้พวกเขาเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างฟอร์ตูน่าซิทาร์ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ7นัดหลังสุดในการลงเล่นเกมเอเรดิวิซีชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างเอแซดอักมาไปได้เลยครับ ทีมที่3ในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลองไปได้เลยครับทีมรองจ่าฝูงศึกลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้จะบุกไปเยือนนะครับทีมอย่างแบรดทีมอันดับที่17ของตารางลีกเอิงครับในรายการฟุตบอลกรุ๊ปเดอะฟรองก์สำหรับทีมอย่างลองนะครับผลงานการเล่นโดยรวมช่วงหลังถือว่าโคตรดีเลยครับ13เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งไปถึง11นัดด้วยกันครับเสมอ2ไม่แพ้กับใครกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจแบบสุดๆครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างแบรดครับซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ5เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับคู่นี้นะครับเจอมาเมื่อช่วงต้นฤดูกาลนะครับก็เป็นทีมอย่างลองนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะทีมอย่างแบรดไป3-2ครับคู่นี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับลองดูดีกว่าเยอะนะครับดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าลองน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะได้คู่นี้เชียร์ทีมอย่างลองไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับเที่ยงคืนครึ่งเชียร์บาร์เซโลนาในเวลา 4:45 เชียร์เอแซดอักมาและในเวลา 3:00 ตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างลองไปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ